ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สามเหตุผลที่คล็อปป์อาจจะให้โอกาสนักเตะสำรองก่อนตัวจริงในนัดชิงกับเชลซี ตลอด หก ฤดูกาลเข้าสู่ฤดูกาลที่ เจ็ด ที่คล็อปป์เข้ามาคุมทีมหงส์แดง เขาพาทีมคว้าแชมป์มาแล้วแทบทุกรายการที่ลงแข่งขัน มีเพียงฟุตบอลถ้วยในประเทศอย่างลีกคัพและ เอฟ เอ คัพเท่านั้นที่คล็อปป์ยังไม่เคยพาทีมเป็นแชมป์ได้ โดยลีกคัพนั้นคล็อปป์เคยเข้าถึงรอบชิงในปี สองพันสิบหก แต่ก็ต้องแพ้กับแมนซิตี้ของเปเยกรีนี ปีนี้หงส์แดงของคล็อปป์สามารถฟันฝ่ามาจนถึงนัดชิงลีกคัพกับเชลซีได้ในวันอาทิตย์นี้ โดยมีคำถามสำคัญที่ทุกคนสนใจคือ คล็อปป์จะจัดทัพอย่างไรลงนัดชิงถ้วยนี้ จะจัดชุดใหญ่ลงเล่นเลย หรือว่าใช้โอกาสนักเตะสำรองคนอื่นๆ ที่มีส่วนกับรายการนี้มากกว่า และจากบทสัมภาษณ์ของคล็อปป์ที่พูดถึงกรณีของผู้รักษาประตูอย่างเคลเลเฮอร์ เราอาจจะพอคาดเดาได้ว่านัดชิงรอบนี้คล็อปป์อาจจะจัดทัพขัดใจเด็กหงส์บ้างไม่มากก็น้อย และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ว่า นี่รายการแห่งตัวสำรอง รายการถ้วยเล็กที่สุดของการแข่งขันเมื่อเทียบกับเวทีอื่นๆ ที่เรามีลุ้นอยู่ ถือเป็นเวทีของขุมกำลังสำรองอย่างแท้จริง มันจึงเป็นสิ่งที่คู่ควรอย่างมากกับผลงานที่พวกเขาพากันมาถึงจุดนี้ สังเกตได้เลยว่ารายการนี้คล็อปป์ส่งตัวหลักลงเล่นน้อยมาก โดยนักเตะที่ลงเล่นในรายการนี้มากที่สุด เมื่อนับตามเวลาที่ลงเล่น เจ็ด อันดับแรก เป็นนักเตะสำรองทั้งสิ้น โดยนักเตะที่ลงเล่นรายการนี้มากที่สุดเมื่อนับตามเวลาที่ลงเล่น เจ็ด อันดับแรก เป็นของนักเตะสำรองของทีม ไล่ตั้งแต่มินามิโนะ โจนส์ แชมเบอร์เลน เคลเลเฮอร์ ฟีมิโน ซิมิคาส นอกจากนั้นยังเป็นเวทีแจ้งเกิดของกองกลางดาวรุ่ง อย่างไทเลอร์มอร์ตัน ที่โชว์ผลงานดีจากรายการนี้ จนได้ลงเล่นทั้งเกม ยู ซี แอล และพรีเมียร์ลีกในหลายเกม เวทีนี้ยังเป็นเวทีทำให้เกิดสามประสานแนวรุกอย่างทาคุมิมินามิโนะ โอริกี้ และโชตา ที่ช่วยกันทำไป เก้า ประตูจาก สิบ ประตู ที่หงส์แดงทำได้ในรายการนี้ โดยเฉพาะทาคุมิมินามิโนะที่โชว์ฟอร์มดี ทำไป สี่ ประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ และเป็นนักเตะคนเดียวที่ได้ลงครบทุกเกมในรายการนี้ เป็นตัวจริง สี่ เกมและสำรอง หนึ่ง เกม ลงเล่นเยอะกว่าใครในรายการนี้ นอกจากนั้นนักเตะชุดหลักที่สำคัญอย่างซาลาห์มาเน่และเตียโก ก็เป็น สาม คนที่ไม่มีส่วนร่วมกับรายการนี้เลย มันจึงเป็นสัญญาณว่ารายการนี้คล็อปป์ตั้งใจมอบให้นักเตะชุดสำรองของทีมตั้งแต่ต้นแล้ว การที่พวกเขาสามารถพาทีมมาถึงรอบนี้ได้ พวกเขาคงอยากจะสานต่อภารกิจนี้ให้จบ ผมนึกไม่ออกว่าหากซาลาห์กับมาเน่ได้ลงตัวจริงในเกมนี้ก่อนมินามิโนะหรือโอริกี ทั้งที่ไม่เคยได้ลงช่วยทีมในรายการนี้เลยสักนาที ความรู้สึกของนักเตะคนอื่นๆจะเป็นอย่างไร จัดทัพอย่างไรให้ดีที่สุด ประเด็นเรื่องการจัดทัพลงเล่นในนัดชิงลีกครับกลายมาเป็นเรื่องที่ผู้คนสนใจมาก ทีนี้ถ้าเราดูจากนัดชิงที่คล็อปป์เคยเข้าชิง มันแทบจะไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ว่าจะยูโรป้า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือสโมสรโลก คือจัดทัพชุดใหญ่ที่ดีที่สุดลงสนาม แม้การเข้าชิงรายการนี้เมื่อปี สองพันสิบหก ที่คล็อปป์เองเมื่อถึงนัดชิง ก็จะทัพตัวจริงครบชุดลงสู้กับแมนซิตี้ และแพ้ในช่วงดวลจุดโทษไป แต่ประเด็นก็คือในตอนนั้นโครงสร้างหรือขุมกำลังของทีมยังไม่ได้ใหญ่แบบนี้คล็อปไม่ได้ลุ้นสี่แชมป์เหมือนในตอนนี้การหมุนเวียนนักเตะจึงไม่ได้แตกต่างมากเท่าปีนี้แต่สำหรับปีนี้นักเตะที่ได้ลงเล่นในรายการนี้บ่อยๆนั้นแทบจะคนละชุดกับนักเตะตัวหลักที่ได้ลงเล่นประจำในพรีเมียร์ลีกเลย การจัดทัพจึงน่าสนใจไม่น้อย มีอยู่ตำแหน่งหนึ่งที่คล็อปออกมาการันตีแล้วว่ายังไงเขาก็ต้องส่งเคลเลเฮอร์ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงโดยให้เหตุผลว่าต้องการเก็บนักเตะเอาไว้เขาจำเป็นต้องได้ลงเล่นในฟุตบอลรายการนี้เป็นเกมของเขาไม่มีโอกาสที่เขาจะไม่ได้เล่นฟังดูเหมือนเป็นสัญญาใจระหว่างโค้ชกับนักเตะว่าจะให้ลงเล่นถ้วยนี้ไม่ว่าจะได้เล่นนัดชิงหรือไม่ก็ตามหากยึดถือเอาตามที่คล็อปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีของเคลเฮอร์ว่าเหมือนยังเคยถ้ามันได้ผลมันก็เป็นผลงานของควีวินหากไม่ได้ผลมันก็เป็นผลงานของผมมันง่ายมากผมจะขอรับไว้เอง ถ้าเราถือตามแนวคิดนี้ของคล็อปคล็อปน่าจะต้องการให้เกียรติและสร้างความเชื่อมั่นในตัวขุมกำลังของทีม ที่สำคัญอย่าลืมว่าหงส์แดงไม่ได้จะเล่นเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วการให้ความเชื่อมั่นในลูกทีมจะทำให้พวกเขามีความเชื่อมั่นมากขึ้นและกระหายอยากทำผลงานได้ดีซึ่งจะส่งผลดีต่อทีมในการไล่ล่าแชมป์รายการใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกและ ยู ซี แอล ในอนาคต การจัดทัพที่น่าจะดีสำหรับทุกฝ่าย จากเหตุผลหลักๆที่ยกมาผมคิดว่าการจัดทัพนัดชิงครั้งนี้คล็อปจะให้โอกาสนักเตะที่เล่นเป็นหลักในรายการนี้ก่อนไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้ทีมได้แชมป์แต่เขาอยากให้ทีมได้แชมป์ในแบบที่คู่ควรและให้เกียรตินักเตะของเขา แน่นอนว่าเคลเลเฮอร์จะได้ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงแน่นอนโดยผมคิดว่าแผงกองหลังสี่คนจะประกอบไปด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโจโกเมสเฟอร์กิลฟันไดและคอสตาซิมิคาสโดยจะพักมาติบและให้โอกาสโกนาเต้เป็นสำรองเกมนี้ ขณะที่แดนกลางเคอร์ติสโจนที่ทำผลงานได้ดีในเกมล่าสุดและเป็นตัวหลักในรายการนี้น่าจะได้ลงตัวจริงโดยมีฟาบินโยกับแชมเบอร์เลนลงร่วมโดยมีเตียโก้เกตาเป็นขุมกำลังสำรองรอเปลี่ยนเกม แต่ก็อย่าแปลกใจถ้ามอร์ตันจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเกมนี้ แนวรุกผมเชื่อมินามิโนะที่ทำไปสี่ประตูและมีลุ้นที่จะเป็นดาวซันโวของรายการนี้กับโอริกี้ที่ทำผลงานได้น่าพอใจในรายการนี้เช่นกัน น่าจะลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนส่วนอีกหนึ่งคนหากโชต้าฟิตก็น่าจะลงเป็นสามประสานเหมือนเดิมโดยมีกอร์ดอนเป็นขุมกำลังสำรองของทีมไปก่อนผมค่อนข้างเชื่อว่าซาร่ากับมาเน่จะไม่มีชื่อในเกมนี้เช่นเคยแต่ดิอาซอาจจะมีส่วนร่วม แน่นอนว่าการจัดแบบนี้อาจทำให้หงส์แดงพลาดแชมป์แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยนักเตะสิบเอ็ดคนที่ว่ามาก็ควรมีส่วนร่วมอย่างมากกับเกมนี้และไม่ว่าสิบเอ็ดตัวจริงของเราจะเป็นใครเราในฐานะกองเชียร์ก็จะขอเป็นกำลังใจให้พวกเขาทำผลงานให้ดีและคว้าแชมป์มาให้แฟนบอลให้ได้ บทสัมภาษณ์ฉบับเต็มมินามิโนะพูดถึงการปรับตัวการเสี่ยงและความกระหาย จากทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคุ้มค่าที่จดจำว่านี่เป็นฤดูกาลเต็มๆครั้งแรกของทาคุมิมินามิโนะกับลิเวอร์พูล จนถึงเวลานี้นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นใช้เวลาสองปีแนนฟิลด์และผ่านการลงเล่นห้าสิบเกมให้กับหงส์แดงซึ่งเขาปรับตัวอย่างมั่นคงในเมอร์ซี่ไซด์และนี่คือการให้สัมภาษณ์แรกกับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม ด้วยภาษาอังกฤษ ผมสนุกสนานกับช่วงเวลานี้ และผมรู้สึกว่าผมสามารถช่วยเหลือทีมได้ เจ้าของเสื้อเบอร์ สิบแปด กล่าวอย่างผ่อนคลายพร้อมกับรอยยิ้ม ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ในช่วงที่เหลือของฤดูกาล เขายืนยันในระหว่างการพูดคุยกับเราที่ แอคซ่า Training Center ว่า งานนี้ในฐานะนักฟุตบอลเป็นเรื่องยากมากในบางครั้ง เพราะว่าไม่ใช่นักเตะทุกคนที่สามารถลงเล่น เก้าสิบ นาทีอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมในสถานการณ์นี้ ผมอยากจะลงเล่นให้ลิเวอร์พูลแต่ผมเล่นให้ลิเวอร์พูลเกิน ห้าสิบ นัดแล้ว และนั่นเป็นเรื่องที่ดี ผมมีความสุขมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมต้องการมากกว่านี้และผมอยากจะช่วยเหลือทีมมากกว่านี้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผมก็อยากพยายามทำทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้ สโมสรแห่งนี้ทุกอย่างเป็นระบบดีมาก ตอนที่เรากลับมาซ้อม สโมสรจัดระบบทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบอย่างมาก และทำให้สำหรับผมมันง่ายมากที่จะกลับมาสู่เกมฟุตบอลและร่วมทีมอีกครั้ง ช่วงเวลานี้เป็นเรื่องยากมาก แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องดี มินามิโน่ลงเล่น ห้า นัดในรายการนี้และยอมรับว่าการชูถ้วยรางวัลนี้อาจจะสร้างอารมณ์ความรู้สึกแตกต่างออกไปจากบทบาทที่เขาลงเล่น นี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับผมและสำหรับเราเขาเน้น ผมอยากจะได้ถ้วยใบนี้และทีมก็เช่นกัน ผมเล่นหลายเกมในคาราบาวครับ ดังนั้นแน่นอนว่าผมอยากจะได้ถ้วยนี้ ผมหวังว่าจะได้ลงเล่นนัดชิงและต้องทุ่มเทตัวเองให้ดีที่สุด มันเป็นความรู้สึกแตกต่างออกไปนิดหน่อย เพราะในคาราบาวครับ ในเกมแรกกับนอริช เกมที่สองกับเปรสตันตัวจริงของเราแตกต่างจากในลีกมาก มันรู้สึกเหมือนบางอย่างแตกต่างออกไป แต่สำหรับผมทุกๆเกมมีความสำคัญ สำหรับผมมันเป็นเกมใหญ่มากๆ และผมมีความสุขที่ได้เข้าชิงชนะเลิศ ผมอยากจะได้แชมป์คาราบาวครับ นอกจากแชมป์แล้วมินามิโนะยังคงครองสถิติโลกกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดกับการสัมผัสมือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้งในนาทีเดียว แต่เขาไม่คิดว่าจะพยายามทำสถิตินี้อีก เขาตอบพร้อมกับหัวเราะว่า ผมคิดว่าตอนนี้เจ้าของสถิติไม่ใช่ผม แต่มันตลก มันเป็นตอนที่ผมอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ตอนที่อยู่ในญี่ปุ่น และมันเป็นเรื่องที่แปลก มันเป็นความทรงจำที่ดี แต่ผมไม่อยากลองทำอีก เพราะว่ามันหนักมากกับมือของคุณ ดังนั้นผมไม่อยากจะลองทำมันอีกครั้ง ผมไม่ใช่คนที่คึกคักขนาดนั้น ตอนที่ผมมีวันพัก ผมมักจะอยู่กับบ้าน และพักดู Netflix นี่คือสไตล์ของผม ร้านภูเมืองผู้ดีอัปเดตราคาแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ชูแมนซิตี้และลิเวอร์พูลรั้งเต็งหนึ่งและสองตามลำดับ ขณะที่เชลซีขึ้นมาเป็นเต็งสี่ร่วม ส่วนแมนยูไนเต็ดอยู่แค่เต็งเจ็ดเท่านั้น อัตราต่อรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่งแมนซิตี้เก้าต่อสี่ สองลิเวอร์พูลสี่ต่อหนึ่ง สามบาเยิร์นเก้าต่อสอง สี่เชลซีเจ็ดต่อหนึ่ง สี่ร่วมเปแอสเชเจ็ดต่อหนึ่ง หกอาแจ็กซ์สิบหกต่อหนึ่ง เจ็ดแมนยูไนเต็ดยี่สิบต่อหนึ่ง แปดเรอัลมาดริดยี่สิบห้าต่อหนึ่ง แปดร่วมยูเวนตุสยี่สิบห้าต่อหนึ่ง สิบแอตมาดริดสี่สิบต่อหนึ่ง สิบเอ็ดบียาร์เรอัลสองร้อยต่อหนึ่ง สิบเอ็ดร่วมซาบวกสองร้อยต่อหนึ่ง สิบสามอินเตอร์มิลานสองร้อยห้าสิบต่อหนึ่ง สิบสามร่วมเบนฟิก้าสองร้อยห้าสิบต่อหนึ่ง สิบห้าลีลหนึ่งพันห้าร้อยต่อหนึ่ง สิบหกสปอร์ติ้งลิสบอนห้าพันต่อหนึ่ง การเตรียมตัวโฟกัสและความสามารถของตัวสำรองที่ทำให้ผมประทับใจ จอร์แดนเฮนเดอร์สันยกย่องความมุ่งมั่นของนักเตะตัวสำรองระหว่างวันแข่งขันของลิเวอร์พูลที่ลงมาเปลี่ยนเกมและให้ความสนใจกับสโมสรมากกว่าผลประโยชน์ของตัวเอง การช่วยเหลือจากม้านั่งสำรองทำให้หงส์แดงเก็บชัยชนะนัดสำคัญในเกมเยือนอินเตอร์มิลานและกับนอริช โดยในหนังสือ Matchday Program เฮนเดอร์สันหวังว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม กัปตันทีมเขียนว่าเรื่องที่ดีที่ต้องพูดถึงคือความแข็งแกร่งในทีมของเราตลอดสัปดาห์หลังๆซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ผมจะไม่มีทางปริปากบ่น ในขณะที่เราอยู่ในช่วงเวลาที่วุ่นวายเป็นพิเศษเราไม่จำเป็นต้องย้ำเตือนเกี่ยวกับความต้องการของทุกคนในทีมของเราที่จะช่วยเหลือเมื่อใดก็ตามที่โอกาสมาถึง มีตัวอย่างมากมายของผู้เล่นดีๆในทีมที่ลงมาหรือลุกจากม้านั่งสำรองเพื่อสร้างความแตกต่างให้กับเราใน สองสาม เกมที่ผ่านมาและนี่เป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมเด็กๆเองและเช่นกันกับทีมงานที่ทำให้เราทุกคนพร้อมเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงเป็นตัวสำรองฝึกซ้อมหรือบาดเจ็บความรับผิดชอบหลักๆของคุณจะไม่มีวันเปลี่ยนไปและนั่นคือคุณต้องทำสิ่งที่ดีสุดให้กับตัวเองและเพื่อสโมสรลิเวอร์พูล นั่นเป็นทัศนคติเดียวเท่านั้นที่เราพึงมีใช่มีบางครั้งที่โดยส่วนตัวเราอาจจะหวังให้ฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นแต่มันไม่เคยเป็นเพราะว่าไม่ได้ทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกอย่างที่เราทำผมอยู่ในเกมฟุตบอลมานานพอที่จะรู้ว่าคุณจะมีจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดจะมีช่วงเวลาที่คุณอยู่ในจุดที่ดีที่สุดและเวลาที่คุณรู้ว่าคุณสามารถทำได้ดีกว่านี้แต่ตราบเท่าที่ยังมีความมุ่งมั่นอยู่มันไม่มีทางที่คุณจะผิดพลาดมากเกินไป ดังนั้นเมื่อนักเตะลงมาในช่วงท้ายเกมและช่วยเหลือทีมเหมือนอย่างเกมเยือนอินเตอร์และในบ้านกับนอริชในช่วงสุดสัปดาห์นี้มันไม่ใช่ว่าคุณภาพของเขาจะไม่โดดเด่นเพราะว่าพวกเขาคือนักเตะลิเวอร์พูลทุกคน มันคือการเตรียมตัวของพวกเขาโฟกัสของพวกเขาความตั้งใจที่ยกทีมมาก่อนและความสามารถของพวกเขาในการช่วยเหลือทีมตอนที่พวกเขาไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนั้นโดนใจผมมากและเรื่องใหญ่คือเราต้องการเรื่องแบบนี้เป็นบรรทัดฐานจากตอนนี้ไปจนจบฤดูกาล พวกเขาทุกคนเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญของการเล่นเรายังคงลงเล่นสี่รายการและแม้ว่ามันจะลดเหลือสามหลังจากวันอาทิตย์ไม่ว่าเราจะชนะหรือไม่ชนะในคาราบาวครับปริมาณการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจะเป็นตัวทดสอบเราสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ